ลำดับที่ 4 ลำดับที่ 42 กองกลาง
ยืนตรงถวายความเคารพ พร้อมนะครับ สองคนวางพวงมาลาก่อนครับสองคนวางพวงมาลา ครับสองคนถอยหลัง
นะครับแตะเอามือแตะ
โอเค
หันหน้ามาทางนี้ครับโอเคถ่ายรูปครับ
ครับเชิญครับ ถวายความเคารพพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม ครับสองคนวาง แตะกัน ครับถอยหลังครับ หนึ่งสองสาม น้องวางก่อนครับ ขออนุญาตนะ ครับ ภาพแป๊บนึงนะครับ ครับถอยหลังครับ ครับเรียบร้อยนะครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม ครับเข้าไปข้างในเลยครับ ครับถอยหลังก่อนนะครับ ครับถอยหลังภาพแป๊บนึงนะครับ สาม ครับเชิญ ครับพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม เชิญเข้าไปวางก่อนเลยครับ ครับเดินเข้าไปจากที่พวงมาลัย สาม ครับเชิญครับ หนึ่งสองสาม ครับสองคนวาง ไปข้างหลัง ถอยหลัง ครับ ครับ ครับสองสาม ครับเชิญครับสองสาม ครับเชิญวางไปวางก่อน ครับ ภาพแป๊บนึง
ลำดับต่อไป
สองสาม เชิญสองท่านวางพวงมาลัย
ลำดับต่อไป
ทำความเคารพพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม ครับสองคน หนึ่งสองสาม สาม นักศึกษาเอาพวงมาลาไปที่โต๊ะเลยครับ ถ่ายภาพแป๊บนึงนะครับ ครับ ครับ หนึ่งสองสาม สองคนเอาพวงมาลาไปวางก่อน ถ่ายภาพ ภาพสักครู่นะครับ สองสาม เชิญ กันนะครับหนึ่งสองสาม สาวเข้าวางเลยครับ
ต่อไปคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับเตรียมตัวเลยนะครับ
ถ่ายภาพสักครู่นะครับ ครับถอยหลังครับสาว
ขอเรียนเชิญ
หนึ่งสองสาม ครับสองคนเอาพวงมาลาวางเลยครับ สองสามครับเชิญครับ หนึ่งสองสาม นักศึกษาเอาพวงมาลาไปวางเลยครับ ครับถอยหลังครับ ถ่ายภาพสักครู่นะครับ สาม ครับเชิญ ครับ ครับสองคนครับ ถ่ายภาพสักครู่นะครับ สามครับเชิญครับ สาม ครับนักศึกษาเอาพวงมาลาไปวางเลยครับ ถ่ายภาพสักครู่นะครับ สามครับเชิญ นะครับเดี๋ยวทำความเคารพพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม นักศึกษาเอาของวางก่อนครับ ถ่ายภาพแป๊บนึงนะครับ สองสาม เชิญครับ หนึ่งสองสาม สองท่านเอาพวงมาลาวางก่อนครับ ภาพสักครู่นะครับ หนึ่งสองสาม ครับเชิญครับ ครับหนึ่งสองสาม สองคนเอาพวงมาลาวางก่อนครับครับ ถ่ายภาพสักครู่นะครับ ครับถอยหลังครับ ครับเชิญครับ ครับน้องเข้าเอาพวงมาลาก่อนเลยนะครับ ครับ ครับสองคนวางพวงมาลาก่อนครับ ครับแป๊บนึงนะครับ ครับ ครับเชิญครับ หนึ่งสองสาม ครับสองคนวางพวงมาลาก่อนครับ หนึ่งสองสามครับเชิญครับ สาม สองคนเอาพวงมาลาก่อนครับ ถ่ายภาพสักครู่นะครับ สามครับเชิญครับ สองสาม อาจารย์สองท่านวางพวงมาลาก่อนครับ ภาพสักครู่นะครับ ครับ สองสาม ครับสองท่านเอา ครับเสร็จแล้วน้องเขาจับที่พวงมาลา ถ่ายภาพแป๊บนึงนะครับ ครับเชิญครับ สาม สองท่านเอาพวงมาลาวางก่อนครับ ครับเสร็จแล้วถอนเลยครับ ถ่ายภาพสักครู่นะครับ สามครับเชิญ หนึ่งสองสาม ครับเชิญเอาพวงมาลาวางแตะก่อน ครับเสร็จแล้วถอนเลยครับเชิญผอ.เข้าถ่ายภาพสักครู่นะครับ ครับถอยหลังครับสามครับเชิญครับ สองสาม ครับสองท่านวางเอาพวงมาลาวางก่อนครับ ถ่ายภาพหันหน้าทางนี้ครับเดี๋ยว ครับเสร็จแล้วถอยหลังครับสองสาม
เชิญ
หนึ่งสองสาม ครับสองคนเอาพวงมาลาวางก่อนครับ ครับถ่ายภาพแป๊บนึงนะครับ ครับสองสาม ครับ
ครับ
สองสาม ครับสองท่านเอาพวงมาลากลับ แป๊บนึงครับ ถ่ายภาพแป๊บนึงนะครับ ครับสามครับเชิญครับ
ครับ
สาม ครับสองท่านเอาพวงมาลาวางก่อน เดี๋ยวกันนะครับสักครู่นะครับ ถ่ายภาพสักครู่นะครับ ถอยหลังครับ ครับเชิญ
ขอเชิญกอง
สองสาม ครับน้องเอาพวงมาลาไปยัง ครับถ่ายภาพแป๊บนึงนะครับ ครับหนึ่ง สาม ครับนักศึกษาเอาพวงมาลาวางก่อน ถ่ายภาพสักครู่นะครับ สาม ครับเชิญครับ
ขอเชิญ
สาม ครับสองคนพวงมาลาใส่ก่อนครับ ใส่คนเดียวก็ได้นะ ใส่กระเป๋าเดียวก็ได้ พวงมาลาครับ ถ่ายภาพสักครู่นะครับ ครับไปสาม ครับเชิญครับ หนึ่งสองสาม ครับสองคนพวงมาลาวางก่อนครับ พวงมาลาครับเดี๋ยวถ่ายภาพสักครู่นะครับ สามครับเชิญครับ สองสาม ครับสองคนเอาพวงมาลา ถ่ายภาพสักครู่นะครับ ครับถอยหลังครับ ครับเชิญครับ สองสาม ครับนักศึกษาเอาพวงมาลาเข้าไปวางก่อนครับ ครับ ครับจับพวงมาลาครับสักครู่นะครับ ครับถอยหลังครับ สาม ครับ ครับหนึ่งสองสาม ครับสองคน วางพวงมาลาก่อนครับ ครับเสร็จแล้วถอย ครับ
ขอเชิญกองทัพ
ครับหนึ่งสองสาม ครับสองท่านเอาพวงมาลาใส่ก่อน ครับเสร็จแล้ว ถ่ายภาพสักครู่นะครับ ครับถอยหลังครับสามครับเชิญครับ หนึ่งสองสาม ครับสองคนเอาพวงมาลาใส่ก่อนครับ ครับสองสาม ครับ
ครับเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับท่านคณะ
ถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทร์นั้น คณะผู้บริหาร คณะ
เอาพวงมาลาวางก่อนครับ ครับเสร็จแล้วถอยหลังเลยครับ ครับสักครู่นะครับ
หาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 5 ปีแล้วก็ตาม พระราชกรณีและพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญล้วนบริสุทธิ์ เป็นนักปฏิรูป นักปกครองที่ประสบความสำเร็จจะประสงค์อย่างแน่วแน่ ที่จะจัดการศึกษา และการจัดตั้งกองทัพประจำการขึ้น วิชาการและเทคโนโลยีให้เจริญรุ่งเรือง ให้ได้มีโอกาสเล่าเรียนได้เสมอกัน
เสร็จสิ้นพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เชิญพี่กายด้วยครับ ท่านอธิการบดี ได้เลยครับ ขอเรียนเชิญครับถ่ายภาพกับท่านอธิการบดีครับ ท่านอธิการบดีครับ ท่านได้ยินแล้วเรียนเชิญด้านบนเลยนะครับ ผู้แทนด้วยนะครับ
แล้วใช่ไหม เอาเสร็จแล้วกลับ
หัวหน้าหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยนะครับเชิญถ่ายภาพกับท่าน รอด้านบนเลยนะครับ พยาบาลถ่ายภาพกับท่านอธิการบดีก่อนไหมครับเดี๋ยวค่อย